สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเกม คุณยาย Granny Roblox นะ สำหรับวันนี้เราจะมาเล่นคุณยาย Granny Roblox กัน เราจะเริ่มกันในบทที่หนึ่งกันแล้วกัน เอาละมาดูสิ ว่าคุณยาย Granny Roblox มันเป็นยังไงได้ข่าวว่าเล่นหลายคนได้ด้วยนะทุกคน โอ้โห นี่มันคุณยายหัวล้านนี่นะ เฮ้ย เอาละอย่ามัวดูคุณยายหัวล้านเลย ไปดูกันก่อนซิว่ามีอะไรให้ปรับกันบ้าง มีเงาด้วย เออเอาเป็นสว่างกันแล้วกันนะ ออกมาจากที่นั่น คุณมีเวลาที่จำกัด ทั้งหมดที่คุณต้องการอยู่ในบ้านและระวังด้วยนะยายอะบ้าขอให้โชคดีล่ะ เฮ้ยคุณยายเป็นบ้าด้วยเหรอเนี่ย โอเค ไปกันเลย เฮ้ย ทุกอย่างอยู่ที่บ้านหลังนี้หมดแล้ว ออกจาก นี่บ้าน นี่บ้านนี้บ้าน เฮ้ยเอาละเอาละ ต้องระวังคุณยาย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เพื่อนเราจะหนีทางไหนกันดีอะ เฮ้ยนายนายพูดกับเราได้ไหมไม่ได้เหรอ โอ้โหหนีทางหน้า ประตูหน้าก็ล็อกหมดเลย สวยละ มีเวลาแค่เฮ้ย ใครโดนซะแล้ว เฮ้ย แตงโมผี แสดงว่ามีคนหาไปก่อนแล้วแล้วล่ะสิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาไม่ซุ้มเสียงเฮ้ยเพื่อนเรา เฮ้ยเพื่อนเราโดนตีหัวขาด เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมัวได้ดูเพื่อน ยายมาตอนไหนอ่ะ โอ้ยตกใจหมดเลย คืนที่หนึ่ง ลองอีกหนึ่งครั้ง เพื่อนนายก็ตายเหมือนกันเหรอ เพื่อนเพื่อน เพื่อนระวังออกมาเฮ้ยเพื่อนออกมาออกมาก่อน อย่าอย่าอย่า เฮ้ย เพื่อนอะไรไปทำเตะโดนทำไมอ่ะ เดี๋ยวยายก็รู้หรอกว่าเราอยู่ในนี้ เออเฮ้ยแอบหลังผู้หญิงแล้วปลอดภัย เอ๊ะเอายังไงดี เฮ้ย ไปแล้วมั้ง เฮ้ยเพื่อนผู้ชายด้วย โอเค ถ้าเราแอบหลังพวกนายแล้วเราจะปลอดภัยสินะ แต่ว่าเราหนีประตูข้างหน้า ดูแล้วน่าจะหาของเยอะแน่เลย มีแบตเตอรี่ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เฮ้ย ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้ โอ้โห น่ารักจังเลย ดูดูเหมือนว่าจะผอมไปหน่อยนะ โอเค ถ้าเรามีเวลาเราจะมาช่วยแกนะ เจ้าเท็ดดี้ ไปดูซิ เฮ้ย ไม่แน่นะเนี่ย ตรงนี้มีรหัสโค้ดอะไรเต็มไปหมดเลย เราอาจจะหนีข้างหน้า แล้วก็นี่ไงเบอร์หนึ่ง เฮ้ยมีเวลาเหลือแค่สิบเอ็ดวิ จะมามัวพูดมากไม่ได้นี่เป็นกุญแจข้างล่างหวัดดีกาเพื่อนรัก ว่าแต่ปากนายหายไปไหนอ๋อเขาอยู่นี่เอง อ่ะรีบรีบเอารหัสไปใส่ที่ประตูข้างหน้าก่อน เฮ้ยมีเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้น เอาล่ะ เขาบอกให้กด สี่ เพื่อให้รหัสมา เรียบร้อยปลดล็อกไปหนึ่งดอก แล้วก็ต่อไปก็ อันนี้อะไรอะ สมุดคัมภีร์คุณยาย เก็บไว้ก่อน ถ้าอันไหนที่เราไม่ใช้แล้วก็ลากมาไว้ตรงนี้ได้ ดีมาก แบตเตอรี่ กดเลขหนึ่ง แบตเตอรี่ดูเหมือนว่าจะใส่ตรงนี้นะ เรียบร้อยแล้ว ปลดล็อกอันที่สอง โอ้โห นายจะไปลบกับยายเหรอ ดูเหมือนเพื่อนเราใส่เต็มยศเดี๋ยวโดนไดไฟกันสลบแล้วนะดูแล้ว เพื่อนเราน่าจะเอาแตงโมไปใส่แล้วล่ะ ลองออกไปดูสิ นี่ไงกุญแจสีแดง เราต้องเก็บไว้ก่อน อันนี้อะไรอ่ะ ด้ามปืน เฮ้ยเรามี เอ้ามันเป็นรถนี่นะนึกว่าจะเป็นค้อนอ่ะ แสดงว่าที่จับนี้เราก็ไม่ต้องใช้แล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยายมาทำไมเนี่ย อยู่ๆก็มาเจอยาย คืนที่สอง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหพวกนายมาอยู่อะไรกันตรงนี้ เฮ้ย ไปเถอะ โหต้องเริ่มเก็บของใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย ต้องห้ามตาย ว้ามาอีกแล้ว ไปหาคนอื่นบ้าง เฮ้ยมาหาอะไรกับผม ตรงนี้ก็มีคนเปิดไปแล้ว มันคืออะไรกัน safe key เหรอ แสดงว่ามีคนเปิด safe key ไปแล้วละสิ เออขอรับไปก่อนนะ เอ้า ก็ยังไม่มีใครเปิด safe key นี่นะแล้วพวกนายไม่เอาไปเปิดล่ะ สงสัยเพื่อนเราไม่รู้ว่า safe key อยู่ตรงไหน โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดให้ Safe key มันก็อยู่ตรงนี้ไง กุญแจที่ใช้ตัดโซ่ เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่นะ Safe key ไม่ต้องใช้แล้ว ตัดโซ่เหรอ เออเอา ไม่ต้องใช้แล้วก็แล้วกันเพราะว่าครั้งนี้เราจะหนีออกจากข้างหน้าอย่างเดียว กุญแจอาวุธ รถก็ยังเหลืออีกเยอะเลยอะ กว่าจะหาครบ เฮ้ยติดอะไรเนี่ย กุญแจอาวุธเพื่อนเราก็ได้ไปแล้ว ไม่ต้องใช้แล้วไป ไปเอาหนังสือคัมภีร์ดีกว่า คุณยายจ๋ามาแล้วจ้า ยายอยู่ไหนอะ เฮ้ยไม่ชอบปิดประตูนะ เพื่อนแล้วนายทำไมไม่เปิดเอาคัมภีร์ไปใส่คุณยายเล่า ยาย ผมมาปลดปล่อยยายแล้วนะ โอ้โห คุณยายเล่นกล้ามเลยเนี่ย โอ้ย คุณยาย เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะ คุณยายมีกล้ามด้วย เพื่อนแล้ว นายมาทำอะไรนี่อย่างนี้เนี่ย มันเหลือหกนาทีนะไปช่วยกันหาทางออกกันเถอะ ให้เราเล่นไม่รู้เรื่องเลย ถุย โอ้ยมองไม่เห็นเลย ทำยังไงได้ เพื่อนเราก็ดันพิการซะด้วยอ่ะ ยายก็ยังไม่ออกมา นักดาบ โอ้ยนักแต่ละตัวเพื่อนเรา นายไปยืนทำอะไรตรงนั้น โธ่เอ้ยมีดาบซะเปล่ายืนคุยกับกำแพง เฮ้ยเสียต้องช่วยตัวเองซะแล้วล่ะ รีโมท เฮ้ยสเปรย์สเปรย์ฉีดยายนี่ ได้เลย ไม่มีใครช่วยเราได้เลย รีโมทกดสอง เอาละมาตรงนี้ กดใช้งานเฮ้ย ฮะฮะอะไรอะ เอาละเรียบร้อยสเปรย์ฉีดยายกดสาม มาเลย ตอนนี้ปลดล็อกหนึ่งสอง สาม เฮ้ยเหลือแค่หากรรไกรเหรอ กรรไกรเท่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ยาย ยายให้กุญแจผมแล้วเหรอ โอ้ยยายเล่นกล้าม หรือว่ากุญแจ จะอยู่ที่ห้องคุณยายแมงมุม นี่ไงนี่ไงโอ้ยฉีดอะไรเนี่ยนักดาบ เฮ้ยนักดาบโอ้ยนักดาบร่วงเลยนี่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 เป็นไงเป็นไงนักดาบร่วงไปแล้วแต่เรามีสเปรย์ฉีดยาอยู่ เฮ้ย เฮ้ยต่อไป กุญแจแมงมุมนี่นะเอาใส่ก่อน ต้องลงไปข้างล่างซะแล้วล่ะ ไปแล้ว จุดมุ่งหมายของเราก็คือ คืออะไรนะ ต้องเอาไขควงไปไข หุย ไม่มีใครอยากจะมาหรอก แต่เราก็ต้องมา เพราะเราเป็นฮีโร่โลโลโล วับ เอา ใครขึ้นไปข้างบนลิฟต์เร็วๆลิฟต์ โอ้ยลิฟต์ โถ่เฮ้ยลิฟต์เร็วๆ โอ้โห slow motion เหลือเกิน เอาละเบอร์หนึ่ง เมื่อกี้เลยเราดูเบอร์หนึ่ง มันต้องใช่เบอร์หนึ่งแน่ๆ นี่ไง เฮ้ยคีมตัดเร็วเข้า เฮ้ยได้แล้ว อีกสี่นาทีจะทันไหมเนี่ย เหลือแค่สี่นาที จะทันหรือเปล่า เฮ้ย กดหนึ่งใช้ไขควง สามนาทีแล้ว ขอให้เป็นกุญแจสีสีสีไม่สีซะแล้ว เอาละ ต้องรอด ออกจากที่นี่ วิ่งหนีอย่างเดียว เอาไขควงไปตัด เพื่อนเราได้ไขควงมาแล้ว รอเราด้วย เฮ้ย เฮ้ยใครโดนเด็บไปแล้ว อะไรอะ ส่วนหนึ่งของปืนลูกซอง เฮ้ยรีบเลยรีบเลย ได้ครีมตัดมาแล้ว เฮ้ยตกใจ เอ้า นายไปเอาครีมไอ้ที่ตัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ยอย่าบอกนะมันใช้กรรไกรสองอันตัดได้อะ อ้า เฮ้ย จะมีสเปรย์พริกไทยฉีดยานี่นะ นี่นี่นี่เพื่อนเอามาเลยปลอดภัยเพื่อนนี่เรามีสเปรย์ฉีดยาเหรอ ต้องเอา เฮ้ยแต่มันไม่มีค้อนนี่ โอ้ยค้อนหาย เอ๊ะเรามีวิธีนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องต้องต้องโยนเหรอ เฮ้ยโยนไม่ได้นี่นะ โถ่เอ้ยไม่ทันแน่ๆ ขอนหาย อุ้ยหัวหลุด นี่ นี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง ตาบอดแต่ก็ยังเดินได้นะยาย เฮ้ย น่าโมโหจริงๆ จะกดไปที่ห้าก่อนเรียบร้อย แล้วเราจะไปเอาจากไหนอะ ฮะนี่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 เป็นไงเป็นไง มาดูยายกายร่างสิอุ๊โอ้โห หัวหลุดไปเลย คุณยายหัวหลุด เอาละ ดูแล้วเหลือแค่นาทีเดียว เรายังหาค้อนไม่เจอเลย หรือว่าค้อนจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่างเหรอ ไม่น่าจะอยู่ข้างล่าง อ๋อเข้าใจละ กุญแจแมงมุม เราจะลองเข้าไปข้างล่างกันดูกันแล้วกัน ที่ห้องหัวกะโหลก เฮ้ยลงไปสิ ห้องหัวกะโหลก เอาแล้วนะเฮ้ยเวลาจะหมดอยู่แล้ว เฮ้ยมีคนเปิดไปแล้วอ่ะ กะโหลกเอเลี่ยน นี่เนี่ยยิงก็ไม่เป็นไร แผ่นเยื่อแข็ง เอาละอย่างน้อย ยายก็เจอแผ่นเยื่อแข็งผมก่อนตายก็แล้วกัน เวลาผมจะหมดแล้ว เวลาผมจะหมดอยู่แล้ว ยาย เฮ้ยเพื่อนระวัง เพื่อน เออโอ้โห เออนี่เนี่ย ฮะ แผ่นเยื่อแข็งทำงานแล้ว เฮ้ยเราเราเหยียบแผ่นเยื่อแข็งก็ไม่เป็นไรด้วย ยาย เฮ้ย มันเหลือแค่กุญแจ padlock key เท่านั้นน่ะ ไม่ทันแล้วเพื่อน เราก็ game over กันแล้วล่ะ เฮ้ย เพื่อนนายยิงมั่วเลย เพื่อนนายทำอะไรของนายอ่ะ โอ้โหหมดเวลาจนได้ เอาไว้งวดหน้าเราจะมาเล่นให้ดูกันแล้วกันนะ หมดเวลากับคุณยาย Granny เป็นเกมที่สนุกมากเลยนะกับคุณยาย Granny Roblox อย่าลืมไปเล่นกันล่ะ